สวัสดีค่ะฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะ วันนี้ครูอำพรจะมาแนะนำเพื่อนๆถึงเทคนิควิธีการต่อรังชันโรงนะคะ การต่อรังชันโรงนะคะจะใช้สำหรับ ชันโรงที่เราเจอในธรรมชาติ เช่นเราเจอชันโรงที่เขาอยู่ตาม โคนต้นไม้ตามตอไม้ หรือตามผนังบ้านนะคะตามท่อ PVC หรือใน ท่อเหล็ก เป็นชันโรงที่ รังในธรรมชาติเราไม่สามารถผ่าลงรังเลี้ยงได้นะคะ ถ้าเป็นแบบนั้น เราก็สามารถใช้วิธีต่อรังนะคะต่อรังได้เลยวิธีการก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เตรียมรังเปล่ามานะคะเดี๋ยวครูจะให้ดูว่าวันนี้ที่เราจะต่อรังชันโรงนะคะเป็นชันโรงที่ ประมาณว่าอยู่ใน ต้นไม้แต่พอดีว่ารังนี้มันอยู่ในท่อนไม้อยู่นะคะเนี่ยค่ะ รังนี้เป็นชันโรงที่อยู่ในท่อนไม้ท่อนนี้นะครูจะสาธิตให้ดูแทนการที่ชันโรงรังที่มันอยู่ในตามผนังบ้านหรือตามต้นไม้นะคะแล้วเราจะเอามาเลี้ยง ก็อันนี้เป็นทางเข้าออกของรังชันโรงนะคะ สมมุติให้อันนี้เป็น ตามต้นไม้อะค่ะหรือเอาง่ายๆเลยก็คือชันโรงรังที่เขาอยู่แล้วเราไม่สามารถ ผ่ารังเพื่อที่จะเอา ทั้งหมดลงในรังใหม่ได้นะคะก็ใช้วิธีต่อรังได้ค่ะ วิธีการต่อรังเราก็ ใช้เตรียมอุปกรณ์ในการต่อรังก็คือเป็นรังเปล่านะคะเป็นรังชั้นเดียวก็ได้นะคะหรือจะเป็นรังสองชั้นก็ได้แต่วันนี้ครูใช้รังชั้นเดียวก่อนนะคะ รังเปล่าเราก็เจาะข้างหน้านะคะรูเข้าออกข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังรูสำหรับ ให้เพื่อนๆต่อนะคะทีนี้การต่อรังก็เท่ากับว่าเราสร้างห้องเพิ่มให้กับชันโรงในธรรมชาตินะคะในรังธรรมชาติที่เราไปเจออาจจะเจออยู่ใน ท่อพลาสติกท่อ PVC หรือผนังบ้านตามที่ครูว่าเมื่อกี้นะคะก็จะใช้วิธีนี้ได้เอารังเปล่ามาแล้วก็เจาะ ข้างหน้าหนึ่งรู ขนาดไหนก็ได้นะคะก็คือให้เป็นขนาดใหญ่กว่าชันโรงนิดนึงนะคะแล้วก็ข้างหลังอีกหนึ่งรู เป็นรูที่ขนาดเท่ากันหรือใหญ่กว่าแล้วแต่ที่สำคัญก็คือ สายยางนี้นะคะ แต่ละรัง จะใช้ไม่เท่ากันแต่ขนาดเนี่ยค่ะขนาดให้โตกว่าตัวชันโรงหรือถ้าเพื่อนๆไม่มีสายยางนะคะเพื่อนๆก็ใช้ หลอดกาแฟได้ค่ะแต่ขอเป็นหลอดกาแฟสีใสนะหมายถึงเราสามารถเห็นชันโรงเขาเดินผ่านท่อมาเพราะเดี๋ยวครูจะเอาท่อเนี่ยค่ะ มา สวมเข้าไปในช่องที่เรา เนี่ยค่ะ สวมเข้าไป ในช่องข้างหลังรูที่เราเจาะไว้แล้วก็เราเอาสายยางเนี่ยค่ะไปต่อเข้ากับ รูเดิมที่เป็นทางเข้าออกชันโรงเดิมนะคะอันนี้เดี๋ยวค่อยทำให้ดูนะคะเดี๋ยวจะแค่ไหนเดี๋ยวเราค่อยวัดสายยางแล้วเราก็ตัดเพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างค่ะไม่แพงค่ะ น่าจะเขาขายเป็นเม็ดเนาะเดี๋ยวไว้วันหลังครูจะจัดชุดให้อีกทีหนึ่ง ส่วนอีกอันนึงอันนี้ก็คือขี้ชันก็ขี้ชันก็คือยางไม้ที่ชันโรงเขาเอามาอันนี้ในกรณีที่เพื่อนๆมีรังชันโรงอยู่แล้วเราก็ไปเอามาจากรังอื่นได้แต่ในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีนะคะให้ใช้ ดินน้ำมัน หรือปูนซีเมนต์หรือง่ายกว่านั้นอีกก็คือดินเหนียวก็ได้ค่ะ หรือปูนปลาสเตอร์ได้หมดเอามาเพื่อที่จะอุดรังนะคะทางเข้าออกเดิมของเขาอันนี้เป็นทางเข้าออกเดิมเนาะทางเข้าออกเดิม เดี๋ยวครูจะให้ดูทางเข้าออกว่าถ้าเกิดว่าเรามีทางเข้าออกเดิมนะคะอยู่ตรงไหนเราก็ เพื่อนๆมากะดูเอาเองนะอันนี้เป็นทางเข้าออกที่อยู่ในท่อนไม้เนาะวันนี้ครูจะทำสาธิตให้ดูว่าสมมุติท่อนไม้นี้เป็นต้นไม้ที่เราเจอในธรรมชาติแล้วต้นไม้ต้นนั้น โดยปกติก็คือเราไม่สามารถโค่นได้อยู่แล้ว ยกเว้นว่าเป็นต้นไม้ที่เขาจะ เจ้าของเขาจะโค่นเอาไปทำไม้ฟืนหมายถึงขายเป็นไม้ฟืนอยู่แล้วหรือจะโค่นเอาไปสร้างบ้านปรากฏว่าเราเห็น ชันโรงที่อยู่ในท่อนไม้ อันนั้นเราผ่าได้แต่กรณีแบบนี้สมมุติถ้ามันเป็นต้นไม้ยืนต้นที่เราโค่นไม่ได้นะคะแล้วก็ครูก็ไม่ได้แนะนำให้ว่าจะต้องไปโค่นต้นไม้นะคะไม่จำเป็นเรามีอีกวิธีการหนึ่งที่เราสามารถที่จะเอาชันโรงได้ง่ายๆก็คือเอารังเปล่านะคะมาต่อเข้ากับรังเดิมนะคะโดยใช้สายยางอันนี้ค่ะสายยางเพื่อนๆก็กะดูว่าให้มันพอดีกับรูเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ใช้ขี้ชันนะคะมาอุด ไม่ให้สายยางมันหลุดนะคะอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่จะต่ออันนี้ก่อนนะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีพลาสติกไว้สำหรับคลุมรังนะคะคลุมรังที่เราจะต่อให้เขาอยู่นะคะแล้วก็มีดนะคะอุปกรณ์นะคะเป็นมีด มีดด้ามเล็กด้ามใหญ่ได้หมดแล้วแต่เพื่อนๆเลยหนึ่งก็คือรังเปล่าสองก็คือสายยางรังเปล่าเจาะรูหัวท้ายนะคะเจาะรูหัวท้ายแล้วก็สายยางขนาดใดก็ได้ ให้มันพอเหมาะกันกับรูเดิม และก็ รูที่เราเจาะนะคะรูที่เราเจาะของรังเปล่าอะค่ะแล้วก็ มีด นะคะแล้วก็พลาสติก และ ตัวที่จะมาอุดรูรั่ว อุดรูรั่ว ไม่ให้ชันโรงมันออกทางอื่นนะคะ เดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดู นะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ มาเอาอุปกรณ์ เดี๋ยวเราจะทำกัน ทีนี้ก่อนที่เพื่อนๆจะทำนะคะบางทีการมาทำแบบนี้ค่ะมันเป็นเหมือนประมาณว่าไปรบกวนเขานิดหน่อยเขาก็อาจจะบินฟุ้งมาติดผมติดเสื้อเราเพื่อนๆก็ใส่ชุดกันฝนซะก่อนหาผ้าหาหมวกคลุมผมซะก่อนแล้วก็เอา ขวดน้ำมาด้วย ขวดน้ำนะคะสำหรับฉีด เดี๋ยวอุปกรณ์พวกนี้นะคะครูจะมีขายอีกทีนึงนะคะ จะบอกราคาให้อีกทีนึงนะคะจะจัดเซตให้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่มีอุปกรณ์นะคะก็จะเป็น ลังเปล่านะคะลังเปล่าชั้นเดียวปกติลังเปล่าชั้นเดียวเพื่อนๆซื้อลังเปล่าไปแล้วไปหาอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆพวกนี้ พลาสติกครูให้ไปเองอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นสายยางครูไม่มีให้ถ้าที่ครูขายอยู่เดิมเดี๋ยวต่อไปครูจะจัดเซตเป็นเซตสำหรับมือใหม่หัดต่อชันโรงเข้ารังเปล่านะคะ มือใหม่หัดต่อชันโรงจากรังธรรมชาติเข้ารังเปล่านะคะเดี๋ยวครูจะจัดเซตไว้ให้นะคะแล้วก็ <coughs> มันจะต้องมีอุปกรณ์พวกนี้นะคะเมื่อกี้ตามที่บอกเป็นขี้ชันนะคะเมื่อเราเจาะรูแล้ว ถ้าเป็น เซตนี้ครูจะเจาะรูหัวท้ายให้เลยต่อไปนะคะแต่ถ้าเป็นเซตปกติธรรมดาที่เป็นลังสำหรับแยกขยาย ลังเปล่าชันโรงสำหรับและแยกขยายที่เป็นชั้นเดียวที่ครูขายอยู่390 บาทรวมส่งหรือสั่งใน Lazada ลังละ300ยังไม่รวมส่งนะคะ ถ้าเป็นลังชั้นเดียวส่วนลัง2ชั้นก็ใน Lazada ก็มีค่ะ400นะคะไม่รวมส่งแต่ถ้าสั่งมาที่ครู490 บาทรวมส่งนะคะก็อุปกรณ์ที่ครูให้ไปมันก็จะมีเป็นพลาสติกนะคะแล้วก็ ฝาที่เรามีขวดน้ำฝาขวดน้ำไว้ติดตรงนี้อยู่แล้วอันนั้นเป็นลังสำหรับแยกขยายนะส่วนลังที่จะเป็นลัง ต่อนะคะเป็นรังที่จะต่อรังเพื่อที่จะเอามาจากตาม ต้นไม้ในธรรมชาติหรือในผนังนะคะหรือในท่อ PVC นะคะที่เราไปเห็นหรือในท่อเหล็กเราก็ค่อยจัดชุดให้อีกทีหนึ่งว่าชุดละเท่าไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยาก เตรียมอุปกรณ์เองก็เดี๋ยวค่อยมาสั่งซื้อที่ครูก็แล้วกัน ทีนี้ดูอันนี้ครูจะสาธิตที่รังชั้นเดียวก่อนนะคะวันนี้สาธิตการต่อรัง จากชันโรงในธรรมชาตินะคะเช่นที่มันอยู่ในท่อ หรืออยู่ในท่อนไม้นะคะที่เราไม่สามารถผ่าลงรังเลี้ยงได้เราก็ใช้วิธีการต่อรังเลยขั้นแรกก็คือเพื่อนๆเอารังเปล่าเนี่ยค่ะ เจาะรูหัวท้ายถ้าใครจะทำเองนะเจาะรูหัวท้ายนะคะเสร็จแล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วแล้วก็ที่สำคัญเราต้องวางรังเปล่าเนี่ยค่ะอยู่หน้ารังเพราะฉะนั้นการวางรังเปล่าหน้ารังเพื่อนๆก็จะต้องหา เสาหรือหา เหล็กฉากอะไรนะเขาเรียกฉากอะค่ะที่จะรองรับ ตัวรังเนี้ยให้อยู่ตรงนี้ คือที่สำคัญก็คือให้ทิศทางเข้าออกเขาอยู่ในทิศทางเดิมถ้าเขาเคย รูเดิมเขาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเพื่อนๆก็รังใหม่ที่จะต่อเข้าไปก็หันหน้าทางทิศตะวันตกเหมือนกันนะคะโดย จะใช้วิธีการทำชั้นวางอยู่ที่ต้นไม้หรือจะผูกติดไว้กับต้นไม้หรือจะหาเก้าอี้หรือ ท่อนไม้มาวางเพื่อที่จะลงของ รังเปล่ารังนี้นะคะ วันนี้ครูใช้เป็นท่อนะคะท่อพลาสติกเนี่ยค่ะมาวางเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวครูจะต่อแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มต่อได้เลยเริ่มต่อได้เลยง่ายๆเลยค่ะก็คือเอาพลาสติกเนี่ยค่ะคลุมรังให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราต่อแบบนี้ แล้วก็อันนี้เลย ปิดฝา แล้วเพื่อนๆก็ต่อหรือจะต่อให้เสร็จก่อนที่จะปิดฝาปิดพลาสติกก็ได้เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องดูอยู่ดีว่าเขาคลานผ่าน ห้องนี้หรือยัง จริงๆเทคนิคที่เราต้องการก็คือเราบังคับให้เขาเดินผ่านกล่องรังเปล่า เพื่อที่จะเวลาที่เขามีนางพญาตัวใหม่เขาจะได้มาอยู่รังนี้นางพญาตัวใหม่ที่แยกออกมาจากรังเดิมอะค่ะจะได้มาอยู่รังนี้แทนนะคะเดี๋ยวครูจะ ต่อให้ดูนะคะเดี๋ยวเราจะวัดระยะของสายยางเนาะ วัดระยะของสายยางว่าประมาณไหนดี นะคะ ถ้าเราอยากให้ประหยัดก็ต้องวางให้ชิดๆกันหน่อย อยากให้สายยางประหยัดเนาะ เดี๋ยวครูเอาแค่นี้ จะได้ประหยัดสายยางหน่อยจะได้ทำได้หลายหลายรังเนาะเพราะเดี๋ยวครูมีอีกหลายนะคะ มีอีกหลาย รังนี้อยู่ในท่อนไม้แล้วครูก็ต่อชั้นสองขึ้นไป นะคะเมื่อเราต่อชั้นสองแบบนี้การที่เราจะแบ่ง หรือแบ่งเพื่อขยายรังมันก็จะทำยากเนี่ยครูได้มาแล้วนะคะตัดให้พอดีกันกับช่องที่เราจะเอาความยาวนะคะ ใส่ลงไปในนี้ ลองเสียบลงไปดูว่าเสียบลงไปได้ไหมถ้าเสียบได้ยิ่งดีเลยค่ะถ้าเสียบได้ยิ่งดีเลยเสร็จแล้วเราก็ลองขยับดู นะคะ ต่อแบบนี้เลยเพื่อนๆต่อแบบนี้เลยแล้วก็ อย่าลืมทิศทาง เข้าออกนะคะให้มันอยู่ทิศทางเดียวกับอันเดิมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ ขี้ชันนะคะ เราจะใช้ขี้ชัน อุดตรงนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวชันโรงเขาเข้าทางนี้ได้แล้วก็คือรูเดิมเราไม่ให้เข้าแล้วถ้าเราปิดรูเดิมของเขาไม่หมดหรือรูภายในท่อหรือภายในต้นไม้ไม่หมดมีทางอื่นให้เข้าไปเขาก็จะไม่ค่อยผ่านทางนี้กลายเป็นอุปสรรคสำหรับเขาเขาก็อาจจะไปออกทางอื่นซะเพราะฉะนั้นเราพยายามอุดรูเดิมตรงนี้ค่ะอย่าให้เขาออกได้ใกล้ๆกันอันนี้เป็นขี้ชันเนาะหรือเพื่อนๆจะใช้เป็น ดินน้ำมันดินเหนียว หรือกาวก็ได้นะลองดูนะคะเพื่อนๆลองดูว่าเพื่อนๆจะใช้อะไรได้บ้างอุดรูเดิมมาค่ะ ถ้าเราใช้ดินน้ำมันบางทีเขาอาจจะ กัดออกนะอันนี้ก็กัดออกเดี๋ยวแต่ว่าสัก ประมาณสัปดาห์หนึ่งหรือ2 สัปดาห์ขี้ชันนี้มันจะแห้งนะคะ ต่อไปหลังจากนั้นเราก็ปิดพลาสติกเลยค่ะเมื่อเราอันนี้ไม่ได้แล้วเขาเนี่ยเห็นไหมเขาบินมาที่รังเดิม เขาบินมาที่รังเดิมเขาก็เข้าไม่ได้แต่เดี๋ยวตัวข้างในอะค่ะจะต้องออกมาทาง อันเดิมผ่านทางท่อนี้ครูไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหมนะเดี๋ยวครูให้ดู นะคะ ไปดูท่อ เนี่ยที่ครูต่อนะคะ ต่อท่อเสียบลงไปแล้วแล้วก็ครูทาด้วยขี้ชันอุดด้วยขี้ชันนะคะอย่าให้เขาเข้าไปในทางรูเดิมเพราะเดี๋ยวเราจะบังคับ เดี๋ยวชันโรงข้างในอะค่ะเขาก็จะมาบอกเองละค่ะว่าจะต้องเข้าออกทางไหนนะเดี๋ยวเขาจะนำกันเองเดี๋ยวตัวข้างในจะต้องออกผ่านท่อนี้มาแล้วก็เดินผ่าน รังเปล่าแล้วก็มายัง ทางเข้าออกใหม่ทางเข้าออกใหม่เดี๋ยวเราก็จะทา ขี้ชัน นะคะ ให้มีกลิ่นหน่อยนึงเนี่ยเริ่มมีแล้วเริ่มมีตัวที่จะเข้าและทางรูนี้เพราะประมาณว่าทิศทางเดิมตำแหน่ง ให้ประมาณเป็นทิศทางองศาเดิมอะค่ะ อาจจะเอียงเอียงได้เล็กน้อยนะคะถ้าเพื่อนๆสามารถทำให้มันเป็นเส้นตรงได้ยิ่งดีเลยค่ะทางเข้าออกเดิมกับทางเข้าออกใหม่นะคะให้อยู่ในระดับเดียวกันกับอันเดิมจะดีมากและเดี๋ยวตัวข้างในเนี่ยค่ะเขาก็จะเดินออกมาวันนี้เราอาจจะไม่เห็นแต่ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้เราเห็นแน่นะคะก็ลองดูทีนี้เราก็ปิดพลาสติก เอาพลาสติกมาปิดนะคะ เอาพลาสติกมาปิด เดี๋ยวครูจะปิดพลาสติกให้ นะคะแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เอาพลาสติกมาปิดได้เลย อันนี้นะคะ ปิดด้วยพลาสติก นะคะ ที่พลาสติกนี้ก็ทาขี้ชันหน่อยนึงถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทาถ้าคนที่ทำเองเนาะหรือใช้ ดินน้ำมันได้ค่ะ นะคะ ถ้าไม่มีก็ปิดไว้เฉยๆก็ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวเขาก็มาซีนของเขาเองเดี๋ยวตัวชันโรงนะคะเขาจะหายางไม้มาปิดของเขาเอง อันนี้เลยแค่นี้ เราก็เอาพลาสติกเนี่ยค่ะปิด เพื่อที่จะไว้สำหรับสังเกตดูว่าเขาเดินผ่าน รังหรือยังในแต่ละวันนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาได้เลย ปิดฝา เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวแบบนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนในการต่อรังชันโรงส่วนจะอยู่หรือไม่อยู่ได้หรือไม่ได้ มันจะเดินผ่านอยู่แบบนี้ค่ะหลายวันเลยค่ะ แล้วก็จนกว่าจะมีกลุ่มไข่ใหม่มาวางไว้ที่ รัง ชันโรงรังใหม่นี้นะคะที่รังเปล่านี้ถ้ามีกลุ่มไข่ใหม่เกิดขึ้นนะคะก็แสดงว่ามีนางพญาตัวใหม่มาอยู่แล้วพอกลุ่มไข่ใหม่เริ่มแก่เราถึงจะถอดนะคะถอดสายเนี่ยค่ะออก ถอดเอาไปเฉพาะรังข้างหน้านะคะเอาไปเลี้ยงได้เลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไขว้ กับไข่นางพญา รังอื่นนะคะเพราะอันนี้เท่ากับเป็นลูกของรังนี้เลยเป็นลูกของรังนี้เลยทั้งนางพญาทั้งชันโรงงานทั้งชันโรงตัวผู้นะคะโดยปกตินะคะหรือถ้าเกิดเขาไปผสมที่อื่นแล้วแต่เราก็ไม่รู้ถ้าอยากให้แน่ใจว่าไม่ใช่ พ่อแม่เดียวกันกันแน่นอนเดี๋ยวเราค่อยไขว้รุ่นที่2นะคะอันนี้เป็นรุ่นแรกของเขาเราก็จะได้แล้วเลยว่า เป็นรังที่เราสามารถที่จะต่อก็ไว้แบบนี้ได้เลยค่ะหากระเบื้องหาอะไรมาปิดได้เลยนะคะหากระเบื้องมาปิดรังนี่เลยนะคะ ก็จะอยู่เป็นแบบนี้ไปนะคะสำหรับการต่อรังชันโรงจาก รังธรรมชาติที่เราไม่สามารถผ่าลงรังเลี้ยงได้ก็ใช้วิธีนี้เพื่อนๆคนใดสนใจความรู้เกี่ยวกับชันโรงติดต่อสอบถามมายังฟาร์มผึ้งพาครูอำพรได้ค่ะที่ 0872756759 หรือจะซื้ออุปกรณ์เมื่อกี้ที่ครูให้ดูนะคะเป็นรังเปล่าชั้นเดียวราคา300 บาทไม่รวมส่งรังเปล่า2ชั้นเดี๋ยวครูให้ดูนะคะรังเปล่า2ชั้น ราคา 400 บาทไม่รวมส่งนะคะอันนี้เป็นรัง2ชั้นถ้าเพื่อนๆจะต่อรัง2ชั้นก็ได้ค่ะ ใช้รัง2ชั้นต่อแต่ในการต่อรัง2ชั้นเรายังคงใช้แค่ชั้นเดียวก่อนค่ะในการต่อนะคะ ชั้นที่2ยังไม่ต้องต่อขึ้นไปเพราะยังไงเขาก็ยังไม่ขึ้นก่อนเพราะว่ายังไม่มีตัวนะคะยังไม่แน่นจนกว่าจะชั้นที่ชั้นล่างจะแน่นเขาถึงจะขึ้นชั้นที่2นะคะ เพื่อนๆคนใดสนใจอุปกรณ์การต่อรังชันโรงนะคะ ทักมาที่ 0872756759 แอดไลน์มาได้เลยหรือจะรอไปสั่งซื้อที่ใน Lazada ก็ได้ค่ะเดี๋ยวครูจะบอก ราคาอีกทีหนึ่งว่าถ้าอุปกรณ์ครบชุดเท่าไหร่นะคะ ส่วนจะเป็นรังชั้นเดียวหรือรัง2ชั้นมีบริการให้เพื่อนๆแล้วค่ะขอบคุณค่ะ